คำเตือนอาจจะมีเสียงรบกวนเข้านิดนึงนะคะ
สวัสดีค่ะเหนือนะคะจากช่องเหนือสอนตัดคลิปค่ะในคลิปนี้นะคะเราจะไม่ได้มาทำการสอนตัดคลิปแต่อย่างใดนะคะในคลิปนี้เราจะมารีวิวขาตั้งกล้องกันค่ะเป็นขาตั้งกล้องแบบดีนะคะสั่งจาก ลาซาด้า เลยนะคะไปดูกันเลยซึ่งตอนแรกนะคะเขาก็จะให้กล่องแบบนี้เป็นแพ็กเกจมาเลยนะคะแบบนี้ค่ะ รุ่นของมันนะคะนี่รุ่นของมันนะ นะคะอันนี้ใช้ไฟช่วยฉายนะคะไม่ต้องแปลกใจนะคะเพราะว่าเรามาอัดตอนเย็นๆแล้วนะคะเดี๋ยวมันจะมืด อ่ะ เป็นรุ่นของมันนะคะแบบนี้เลยนะซึ่งออกมาจากกล่องแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะเป็นรุ่นของมันนะคะสั่งจากลาซาด้า
โทรมาตอนค่ะ
สิบโมงแต่มาส่งบ่ายสามนะคะโอเคค่ะเขาก็จะมีถุงให้นะถุงแบบนี้ เป็นถุงเก็บพกพาได้เลยค่ะคล้ายๆไมค์เลยนะไมค์ตัวนี้ที่พี่ที่ไม่ใช่พี่ไมค์ตัวนี้ที่เหนืออัดอยู่อ่ะมันก็จะมีถุงแพ็กเกจแบบนี้มาให้นะคะอ่า ซึ่งไมค์พี่ไมค์เหนือก็สั่งจาก ลาซาด้า ขาตั้งกล้องเหนือก็สั่งจาก ลาซาด้า นะคะ ที่จริงมันไม่ใช่ขาตั้งกล้องมันเป็นขาตั้งมือถือมันตั้งกล้องได้เหมือนกันนะคะตัวนี้เลยค่ะนี่เป็นขาตั้งกล้องนะคะซึ่งเอาออกยังไงเราก็กดตรงนี้เราอ้าตรงนี้แล้วเราก็กดตรงนี้ค่ะเฟียบ
เป็นเจ้าตัว
เมื่อกี้มันหลุดนิดหน่อยนะคะก็ให้เขาซ่อมแล้วเรียบร้อยแบบนี้นะคะอ่ามันเป็น เวลาดึงนะคะเวลาเก็บก็เก็บตรงนี้ เวลาเก็บก็เก็บตรงนี้เวลาเอาออกก็ดึงตรงนี้นะคะเห็นไหม ดึงมันลงมาแบบนี้เลยนะคะคุณสมบัติมันมีอะไรบ้างอ่าคุณสมบัติของเจ้าตัวนี้นะคะมันก็มีหลากหลายเลยถ้าเป็นตัวนี้นะถ้าเป็นตัวหมุนตัวแรกอันนี้มีหลายตัวหมุนมากนะคะ
ถือว่าเป็นตัวแรก
ทำความเข้าใจอีกนานเลยนะถ้าใครที่ไม่เคย
ตั้งกล้องขาตั้งมือจาก
ไม่เคยรู้ถือเงี้ยต้องใช้คู่มือด้วยนะคะอ่ะ อันนี้ปุ่มแรกหมุนมาทางนี้ค่ะ หมุนออกไปทางนู้นค่ะ แล้วมันก็ขอตั้งก่อนนะมันก็จะยืดได้แบบนี้ค่ะทุกคนเห็นไหมแล้วก็ล็อกเลยนะ เราล็อกมาเลยค่ะล็อกมาทางตัวเองนะแบบนี้ค่ะแล้วก็ตรงนี้มันก็ยืดได้นะคะโดยการมันมีอยู่สามปุ่มถ้าปุ่มที่สามถ้าเรายืดปุ่มที่สามเลยอ่ะมันจะยาวมากๆเลยแล้วมันก็จะสูงมากๆเลย เราปรับปุ่มแรก แล้วก็ล็อกแบบนี้นะคะมันก็จะตั้งได้อีกระดับหนึ่งเลยนะ อ่า เก็บเหมือนเดิม ต่อไปนะคะเป็น อ่าเจ้าตัวนี้ละกันนะ ตัวนี้นะคะคืออะไรตัวนี้หมุนออกมาเลยค่ะ หมุนออกมาค่ะ หมุนมันออกมาทางนี้ค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ มันจะงอกแงกงอกแงก พอออกมามันมีสิ่งลี้ลับอยู่ข้างในค่ะ เป็นอันนี้ คือตรงนี้มันหมุนได้นะ เพราะว่าตอนแรกวันนี้มันจะงึกงักงึกงักงึกงักนะคะ แล้วก็หมุนตรงนี้ปรับระดับมันได้เลยนะ แล้วเราจะกลับคืนยังไง แล้วก็กลับคืนเหมือนเดิม แล้วเราก็ล็อกค่ะ แล้วก็ล็อกเหมือนเดิมเลยนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือปิดห้องนะ พอเราล็อกเสร็จแล้วแบบนี้นะคะ เราก็เอาไปถ่ายตั้งกล้องวิดีโอได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปลองถ่ายกันกับเจ้าตัวนี้กันเลยค่ะ ไปดูกันเลย โอเคค่ะทุกคน เราก็ใช้ขาตั้งกล้องตัวนี้นะคะ ในการอัดคลิปวิดีโอ เรามาเฉลยกันค่ะว่า ตอนที่เหนือไม่มีขาตั้งกล้องแบบนี้เหนือใช้อะไร เหนือใช้ไม้เซลฟี่ค่ะ นี่ว้าย อันนี้เป็นกล่องนะ เหนือใช้ไม้เซลฟี่ตัวนี้นะคะ ในการอัดคลิปวิดีโอมาตั้งแต่คลิปแรกเลยนะคะ ยันคลิปนี้เหนือก็จะมาเปลี่ยนใช้เป็นขาตั้งกล้องแล้ว ส่วนไม้เซลฟี่นะคะ เหนือก็จะเอาไว้ใช้ในการที่ออกนอกสถานที่แล้วใช้ขาตั้งกล้องไม่ได้นะคะ เหนือก็จะใช้ไม้เซลฟี่นี่แหละค่ะในการถ่ายทำนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้เป็นยังไงบ้างคะทุกคน ถ้าใครชอบชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องเหนือสอนแต่คลิปไปได้เลยนะคะ กดกระดิ่งเลือกทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเหนือเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย